mombie
อันนี้เนี่ยถ้าความจริงแล้วเนี่ยนะคะมันแยกยากว่าเป็นผื่นภูมิแพ้เนี่ยจากอะไรได้บ้างนะคะเด็กบางคนอาจจะเป็นแพ้นมก็ขึ้นผื่นแต่ทีนี้เนี่ยถ้าหากว่าเขาไม่ได้มีประวัติเปลี่ยนนมเขากินนมแม่หรือกินนมเดิมเนี่ยมาตลอดแล้วก็อยู่ๆมีขึ้นผื่นอาจจะต้องกลับมาดูว่าเขาสัมผัสอะไรใน
ครับ ครับ อืมครับ
เขาสัมผัสอะไรได้บ้างไหมนะคะตัวอันนึงคือไรฝุ่นนะคะหรือบางทีเนี่ยสารเคมีอย่างเช่นน้ำยาซักผ้าน้ำยาปรับผ้านุ่มอะไรทำนองนี้ก็เสื้อผ้าเด็กนะคะ
ครับ อืม ซักผ้าครับ ครับ ครับ
ก็หลีกเลี่ยงการที่จะใช้น้ำยาพวก
ของผู้ใหญ่นะครับน้ำยาซักผ้าที่
ค่ะหรือไม่งั้นก็ไม่จำเป็นน้ำยาปรับผ้านุ่มก็ไม่จำเป็นก็ได้ไม่ต้องก็ได้ใช่ไหมคะเพราะน้ำสุดท้ายเนี่ยท่านก็คือเป็นน้ำสะอาดสะอาดล้างเนี่ยมันเราอาจจะรู้สึกว่าผ้าไม่นุ่มไม่หอมแต่ว่าลูกไม่เป็นภูมิแพ้นะคะ
ไม่จำเป็นต้องใช้ก็ได้ ครับ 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 ปลอดภัยดีกว่านะครับ
ปลอดภัยดีกว่าค่ะ
อาครับ
นะคะในช่วงเล็กๆนะคะมักจะเกิดขึ้นบริเวณที่หน้าถ้าพอเด็กโตขึ้นมาเนี่ยบางทีผื่นนะคะจะเป็นปรากฏตามข้อพับตามข้อพับข้อคอ
อ๋อ ร้อนไหมครับอาจารย์
ค่ะมันไม่ใช่ว่าเป็นลักษณะผื่นร้อนนะคะจะเป็นเม็ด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 เสร็จแล้วผื่นเม็ดแดงๆอันนี้ถ้าหากว่าบางทีพอมันแตกออกมาก็จะเป็นลักษณะเป็นน้ำแล้วก็พอน้ำแห้งก็จะเป็นคล้ายๆเป็นสะเก็ดลอกออกมานะคะบางคนเป็นนานๆก็จะมีลักษณะผิวหนังออกมาแห้งๆด้านๆก็จะพบได้เหมือนกันนะคะทีนี้เนี่ยตัวถ้าเป็นเล็กน้อยก็พอจัดการได้ในเรื่องของการจัดการสิ่งแวดล้อมแต่ถ้าเป็นมากเป็นรุนแรงอาจจะต้องไปพบแพทย์เพื่อที่จะทำการรักษานะคะ
อ๋อ